ยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ต้องปฏิวัติการบริการด้วยนวัตกรรมดิจิทัลอย่างไร Thailand สี่จุดศูนย์ เป็นวิสัยทัศน์เชิงนโยบายที่เปลี่ยนเศรษฐกิจแบบเดิมไปสู่เศรษฐกิจแบบเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมได้แก่ หนึ่ง เปลี่ยนจากการผลักดันสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่เชิงนวัตกรรม สอง เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรมไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ สาม เปลี่ยนจากการเน้นภาคการผลิตไปสู่การเน้นการบริการมากขึ้น ต้องปฏิวัติการบริการด้วยนวัตกรรมดิจิทัลอย่างไร ตัวอย่าง ถ้าเรามีการเปิดบริษัท ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นจากปฏิวัติการด้วยดิจิทัล จะก่อให้เกิดโอกาสสำคัญที่บริษัทจะต้องมีเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีขึ้น และสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีอย่างลึกซึ้งไว้กับลูกค้าได้ ดิจิทัลที่แตกต่างกันของลูกค้าเป็นปัจจัยสำคัญที่บริษัทต้องให้ความสนใจ เพราะลูกค้าที่มีการใช้งานออนไลน์เป็นประจำ มักจะสามารถติดต่อกับฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ทางทางช่องทางออนไลน์ หากนำเครื่องมือดิจิทัลมาใช้ในการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าจะทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น หนึ่ง สามารถบอกสิทธิประโยชน์และผลิตภัณฑ์ของการบริการที่มีความซับซ้อน สอง ให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้นและสามารถปรับปรุงกระบวนการขายให้มีความกระชับมากขึ้น สาม เครื่องมือดิจิทัลสามารถทำให้การดำเนินการทางธุรกิจมีความรวดเร็วมากขึ้น สามารถลดค่าใช้จ่ายและมีความผิดพลาดน้อยลง การนำไปใช้ บริษัทได้มีการขายสินค้าสินค้าหนึ่งโดยเป็นการขายแบบออนไลน์ โดยสามารถดูสินค้าผ่าน เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ของบริษัท แล้วสามารถปิดการขายโดย ไลน์ แอด สามารถชำระสินค้าผ่านแอปธนาคารต่างๆ เพื่อเป็นการชำระอย่างรวดเร็วและไม่ต้องจ่ายเงินสด สิ่งเหล่านี้ถือเป็นนวัตกรรมดิจิทัลของยุคปัจจุบันที่ทำให้การบริการหรือการขายดีขึ้นของตัวบริษัท และทำให้ลูกค้าเข้าหามากขึ้น